แล้วบางคนก็เขาเราให้ไปสามตัวอย่างนี้เนาะแต่เขาก็ไปประกอบของเขาเหมือนความชอบ
ครับ
ค่ะ
อะมันใกล้เคียงกัน
ครับ
เขาก็ถูก
อ๋อครับ392 395อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่ใช่เขาก็
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์แม่นะครับผม
ะ
แล้วก็วันนี้แอดมินเดินทางมาที่นะครับตำหนักของอาจารย์สงัดนะครับจะมาตามแนวทางของอาจารย์แม่เพราะว่าหลังจากที่เลขออกท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยครับอาจารย์แม่ ท่านผู้ชมเขาว่าแบบมีแต่คนเสียดายใช่ไหมครับ เพราะว่าอาจารย์แม่ให้มา395มันออก392เนาะ
อืม
อืมครับ
บ่ได้กลับเลข5เนาะผู้ลาง
มัน เออครับ
อืม
คนก็ว่าเลข5กับเลข2ตัวเดียวกันนะคะ
ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่มันเหมือนเขาว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเนาะเลข
ครับ
ค่ะ
หกกับเลขเก้า
ครับ
เราไปกลับแต่เลข 6
<laughs> เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนี่ยเขาว่า
ครับ
ค่ะ
นั้น
อืมครับ
เขาว่าเลขมันแทนกัน
ครับ
เขาจะว่าเป็นเลขตัวแทนกันคนเล่นหวยเขาจะคิดอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
อืมครับครับ
เขามีตัวแทน
ครับ
หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันหกกับห้าเอ้ยหกกับเก้าเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาก็จะสลับกัน
ผม ครับแต่ว่า2กับ5มันตัวเดียวกันถ้าเกิดว่าไปพลิกหัวพลิกหางเนี่ยมันก็จะเป็นเลข2 เลยเนาะ
<laughs> คนเล่นหวยเขาคิดอย่างนั้นนะ
อืมครับครับผมแต่ว่าก็ยังมีคนดวงดีไปซื้อเลขของอาจารย์แม่ถูกอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จ้าเขาก็ซื้อไอ้50 60เนาะคืน
อ๋อ
แล้วบางคนก็เขาเราให้ไปสามตัวอย่างนี้เนาะแต่เขาก็ไปประกอบของเขาเหมือนความชอบ
ครับ
ค่ะ
อะมันใกล้เคียงกัน
ครับ
เขาก็ถูก
อ๋อเขาไปซื้อ392 395อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่ใช่เขาก็ซื้อประกอบ ความที่เขาชอบเลขของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับเพราะว่าอาจารย์แม่ปู่ท่านนี้ให้มาตัวเดียวเขาก็เลยไปซื้อ392ถึง395อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เขาก็ซื้อเขาไม่ได้ซื้อเรียงไปหรอกแต่เขาซื้อเจาะจงเลยน่ะคือเลขที่เขาชอบอ่ะ
ครับ โอ
เลย
้
เขาเหมือนว่าเขาเซนส์เขาชอบเนาะ
ครับ
อย่างเราให้395แต่เขาชอบของเขา392อย่างนี้
อ๋อครับครับผมเป็นอาจจะเป็นที่ดวงของเขาด้วยอย่างนี้เนาะอาจารย์
อืมค่ะ
จ้ามันก็เป็นที่ดวงของเขาด้วย
แม่เนาะ อืมครับผมแต่เดิมทีเลขอาจารย์แม่ปกติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์แม่
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วสองตัวสามตัวขึ้นลงแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งเนาะ
ครับ
เราบอกว่าถ้าซื้อเลขต้องให้ดัก บอกทุกคนเลย
ครับ
ค่ะ
ก็คืออาจารย์แม่นี่บอกไว้ตั้งแต่ชุดแรกที่ว่าแอดมินเดินทางมาหาอาจารย์แม่
50 เนาะ
จ้ะ
แล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
บอกว่าเลขอาจารย์แม่มันจะมักชอบขึ้นลง
จ้ะ นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
นะครับ ครับ ครับแต่ว่าถ้าขึ้นลงไว้มันก็ไม่หลายตัวเพราะว่าเลขที่ปู่ท่านให้มาน่ะตัวเดียว
ก็
ค่ะ
ให้อย่างนั้นเลยทำที่ไหนเขาก็ให้อย่างนั้นเลย
ครับ ครับ แต่ว่าสาเหตุที่มันเคลื่อนอย่างนี้มันมีสาเหตุที่มาที่ไปของมันอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
มันก็มีจ้ะ
ครับ
มันหนึ่งก็คือหลักๆเลยเนาะดวงของคนน่ะ
ครับ
อันนี้น่ะ100%เลย เพราะว่าคนดวงดีคนดวงไม่ดีดวงตกดวงขึ้นเนาะดวง
ครับ
ค่ะ
ลงเงี้ย
ครับ
ถ้าการที่ว่าเราได้เลขแล้วจะให้คนถูกหลายๆคนนี่มันถ้าดวงเขาไม่ถึงวาสนาโชคลาภเขาไม่ได้ เลขมันก็ไม่ถูกหรอก
อืม
อันนี้ก็
อ๋อ
ค่ะ
สังเกตเลย
ครับ
ขนาดตัวแม่เองเวลาทำยังต้องไม่ซื้อ
โอ้ครับ
ว่าอันนี้เขาก็ถือเหมือนกัน
ครับ
ว่าเราอยู่ในจุดตรงนี้เขาก็ไม่ค่อยให้เล่น
ครับผมส่วนใหญ่
สังเกตดูถ้าลองตัวเองก็ผิดทุกทีแหละ
ครับ
แต่ถ้าตัวเองไม่ลงก็คนอื่นเขาก็ถูกเนี่ย
อ๋อครับ
จ้ะ
แล้วคนดูเยอะมากเลยเนาะค่ะเนาะเลขตัวเดียว
อืมครับ
จ้ะ
ก็เลยเคลื่อน
ครับประกอบกับวันนั้นเนี่ยหลังจากที่ทำพิธีกันเสร็จแล้วมีลูกศิษย์เดินทางมาจากต่างอำเภอ
จ้ะ
นะครับเห็นวันนั้น
จ้ะ ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่เฝ้า
ไม่มีใครอยู่สำนัก
อ๋อก็คือลูกศิษย์นี่มาลาผลไม้กินใช่ไหมครับ
จ้ะปกติก็ว่าองค์พ่อท่านขอไว้3 วัน
ครับ
ว่าของบวงสรวงนี่ขอไว้3 วันไม่ให้แตะต้อง
ครับ ครับ
วันนั้นก็จนไม่ได้แบ่งลูกศิษย์ไม่ได้แบ่งพี่น้องที่เข้ามาดูกันมา ร่วมบวงสรวงเนาะเพราะว่าเขา
ครับ
องค์พ่อท่านบอกว่าให้ไว้3 วัน
ครับ
ปกติถ้าบวงสรวงเสร็จแล้วก็กินได้แจกจ่ายกันกินปกตินะ
ครับ
ค่ะ
แต่ของครั้งเมื่อกี้ท่านบอกว่าขอไว้3 วัน
ครับ แต่กลับมีลูกศิษย์มาขอมากิน มากินวันนั้นเลยกินวันที่ทำพิธีแต่เป็นตอนบ่าย
จ้ะ ใช่
ค่ะ
อื
<laughs> ลูกศิษย์อาจารย์สงัดมา
ม อ๋อครับก็คือมาลากินก่อนด้วยความที่ว่าไม่รู้
เขาก็ไม่รู้เนาะเขาคิดว่าของบวงสรวงก็กินได้มันก็เป็นปกติก็คือกินได้เนาะ
ว่า ครับ
ค่ะ
แต่มันมีข้อกฎเกณฑ์ว่าเขาต้องไว้3 วันแต่วันนั้นก็คือวันที่ทำพิธีที่เขามากิน
อืมครับผมเพราะอาจารย์สงัดนี่ไม่อยู่เนาะไม่มีใครอยู่เฝ้าเลย
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
นะครับลูกศิษย์
ยังไม่ข้ามคืนเลยเนาะ
เออยังไม่ข้ามคืนเลย
<laughs> ยังไม่ข้ามคืน
ครับทั้งที่ว่าองค์พ่อท่านขอไว้3 วันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ผ่าน1
จ้ะ
วันเลยเอามาขอกินแล้วเนาะไม่ลากินแล้ว
ปกติเวลาไปเข้าทรงทำพิธีที่ไหนเขาก็ไม่เคยบอกว่าไว้กี่วันเพิ่งทำครั้งนี้แหละที่ท่านบอกว่าขอไว้3 วัน
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่ามันเป็นดวงคนส่วนมากด้วยเนาะค่ะเนาะเพิ่น
น่าจะมันเป็น
อืม
ก็เลยให้
ดวงคนนั่นแหละ
ครับ
ขนาดคนที่มาเขายังไปถูกเองเลย <laughs> ที่มาร่วมบวงสรวงนะ
อ๋อ
ของลูกศิษย์อาจารย์สงัดเขาก็ยังไปฝันเองเหมือนเห็นองค์ปู่ไปบอกเองอะไรเองนะ
ครับ
เนี่ยก็คือดวงของเขาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ลูกศิษย์ที่กรุงเทพก็ถูกได้ว่าได้แสนกว่า นั่นก็ถูกก็คือความชอบอ่ะเหมือนเขามีเซนส์แล้วเขาไปชอบอ่ะ เขาก็วันนี้เขาก็โอนปัจจัยมาให้เมื่อเช้านี่
ค่ะสาธุเนาะค่ะเนาะ
อืมครับสาธุเนาะ
จ้ะ
อื
แต่เลขเราให้ก็ไม่ถูกหรอกแต่เขาว่า
อืม
ค่ะ
เขาก็ได้ดวงเพราะเราให้เขาไปแก้เคล็ดในบ้าน
อืม
จากที่เขาไม่เคยมีโชคมีลาภมาจน
อ๋อ ครับ
การงานเขาติดขัดเนาะพอดูเราไปแก้ไปอะไรเสร็จแต่เขามาถูกหวยงวดแรกเลยล็อต
ค่ะ
อ๋อ
แรกเลยที่เราให้เขาแก้อะ
ครับ
เมื่อเช้าโทรมา ก็บอกอาจารย์ โอนปัจจัยไปให้นะแต่เป็นหนี้เยอะแต่ก็ได้ใช้หนี้ไปหลาย
ครับ อื
เขาก็บอก
ม
ค่ะ
ว่าถ้ามีดวงมีโชคอีกก็จะให้อาจารย์อีกถวายอีกเขาว่าอย่างนี้นะ
อ๋อครับเพราะว่าที่ได้โชคได้ลาภในครั้งนี้นี่ก็คือเป็นเพราะอาจารย์แม่ไปเปิดโชคไปเปิดดวงให้อ๋อให้เขาไปแก้อืม
ให้เขาไปแก้ของเขาเองนั่นแหละคือเขาติดขัดเราก็เลยบอกให้เขาไปแก้
ครับ
เขาก็ไปทำเนาะ
ครับ
เขาพอเขาทำเสร็จน่ะเขาก็มีความชอบเหมือนมีความรู้สึกอยากซื้อตัวเนี้ยซื้อไอ้เลขที่เขาถูกเนี่ย
อืมครับ
เขาบอกว่าเขาก็เสียดายว่าเขาว่าจะเอาแล้วว่าลบอก <laughs> แต่เขาก็ยังได้เป็นแสนอยู่นั่นแหละ
อืมครับ
อืม
นั่นแหละ
ครับผม
ค่ะ
อืมเจ
แต่อีกเจ้าหนึ่งแหละที่ระนองเนี่ยว่า เขียนไว้ทั้งสามตัวเหมือนกันแต่ว่าไปส่งแล้วเจ้าไม่รับเนาะ แล้วนั่นก็เหมือนว่าเขาก็ยังดวงเขายังไม่ได้
อืมครับ คนนั้นก็คือเป็นลูกศิษย์อาจารย์แม่เหมือนกัน
เพราะว่า จ้าก็โทรมาดูแล้วก็ให้ไปทำพิธีไปแก้ที่บ้านที่ช่องแกนั่นแหละ
ครับ
แล้วแกว่าไอ้392มันเป็นเลขรถของแกอะไรนี่แหละ
ครับ
ทีนี้แกก็เลยว่าของเรา395เลขรถ392ว่ามันตรงกันอย่างนี้นะ
อ๋อครับ
แกก็เลยเขียนไปส่งเจ้าว่าเจ้าเขาไม่ใส่ให้
ครับ อ๋อครับผม อืมอันนี้ก็เป็นที่ดวงของ
ดวงของแต่ละ
ลูกศิษย์
ค่ะ
คนจ้ะ
อืมครับ
ฉะนั้นถ้าได้มางวดนี้เราต้องกันไว้ด้วยนะคะพลิกแพลง
มันน่ะ
อืม
ไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับ เนาะแล้วก็ท่านผู้ชมอยากจะเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภอย่างนี้เนาะหรือว่ามันติดขัดตรงไหนนะครับก็โทรมาดูกับอาจารย์แม่ก็ได้เนาะนะครับอาจารย์แม่ก็จะได้แก้ในจุดๆนั้นให้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ส่วนมากจะให้ลูกศิษย์แก้เอง
อ๋อ
เพราะว่าทุกคนก็แก้เองได้
ครับ
ค่ะ
เว้นแต่ว่าการเจ็บป่วยบางอย่างน่ะที่เขาทำเองไม่ได้
ครับ
เขาก็ค่อยมา
ครับ
เพราะแต่ละคนอยู่ไกลเนาะแต่ละคนก็มีแต่ภาคเหนือภาคใต้อยู่ไหนหรอกภาคกลาง
ครับผม
ค่ะ
นู่น
ต่างจังหวัดเนาะ
จะมีแต่ต่างจังหวัด
ครับ แล้วทีนี้แบบที่มาที่ไปที่มีลูกศิษย์ลูกหานี่มาลาผลไม้กินก่อนเนี่ยมันส่งผลทำให้เลขเคลื่อนถูกไหมครับอาจารย์แม่
อันนี้ก็มีผลจ้ะ
มีผล
เพราะว่าเขาโคเราแล้วว่า3 วันเนาะ
อื
อืมค่ะเหมือนเราทำไม่ได้อย่างงี้เนาะค่ะเนาะ
มครับผม
จ้ะ
เออครับโอ้แอดมิน
อะไรก็
ลุ้นจนตัวเก่งเลย392โอ้โฮ
อืม 95ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ <chuckles>
เออ 395ก็ไม่ว่า นะครับ มันก็อาจจะทำให้เลขเคลื่อนได้นะครับผมเพราะว่าท่านขอให้3วันเนาะอาจารย์แม่
ค่ะ
จ้ะมันก็มีส่วนไปด้วยแล้วก็คนมีดวงกับไม่มีดวงนี่ก็
ครับ
มีส่วนอีกอย่างหนึ่ง
ครับ อืมก็เสียดายเนาะงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่นะครับก็คือตัวนี้ต้องการไว้แล้วเพราะว่ารู้แล้วว่าเลขของอาจารย์แม่จะเปลี่ยนไปประมาณไหนอาจารย์แม่ให้ไว้50มันออก60เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อืมให้595 392ออก395ก็ถือว่าใกล้เคียงทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยากแบบติดต่อเกี่ยวกับดูดวงดูว่ามันติดขัดตรงไหนเนี่ยก็ให้โทรติดต่ออาจารย์แม่เนาะแต่ว่าอย่าโทรมาถามเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าให้มีเวลาส่วนตัวเนาะอาจารย์แม่เนาะ
บอกลูกศิษย์เลยบางคนเขาบอกโทร7
ครับ
รอบ8 รอบ5 รอบถึงจะได้คุยมันจะบอกว่าสายมันจะซ้อนกันแล้ว
ค่ะ
ครับ
คนดูบางทีเวลาดูมันจะดูเร็วไม่ได้เพราะเราต้องไล่ให้เขาดูตั้งแต่ ที่ดินดูบ้านเจ้าที่ดูคู่ชีวิต ดูในตัวเขา
ครับ
คนมีไฟมีปานมีอะไรเงี้ยเรา ทีนี้เวลาเราดูมันก็ใช้เวลาเหมือนกัน
ครับ
นั่นแหละก็เลยเวลาโทรมาก็จะชนสายชนสาย ลูกศิษย์บางคนบอกว่าโทร2
อืม
วันได้ดู
อืม
อ๋อครับ
<laughs> ก็จะได้รับ
ค่ะ พอบางคนก็โทรมาถามเลขเยอะนะคะกลัวแบบว่าคุณแม่นี่อาจารย์นี่มีกั๊กไว้อย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
เออครับ
จ้ะอันนี้คือบอกเลยว่าไม่มีหรอกถ้า
ไม่มีนะคะ
ครับ
ทำได้ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละผิดถูกก็คือตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยให้เลขไม่เคยเก็งเลขว่าได้หลายตัวอะไรไม่มีหรอกเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าตัวเองก็ไม่รู้เลขหรอก มีแต่เลขเข้าทรงได้ไหนก็ได้นั่นแหละ
ครับ ถึงโทรมาถามอาจารย์แม่ก็บอกไม่ได้เนาะ
จ้าเพราะว่าปกติแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจะมา ตัวไหนวันไหนออกตัวไหน ก็คือไม่ได้เล่นกับพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าที่ได้มาลงในช่องนี้คือเป็นเลขที่ปู่ท่านให้มา
จ้ะมีแค่เส้นสัมผัสที่โคท่านแค่นั้นแหละ
ครับ
จ้ะ
แล้ว ที่อาจารย์แม่นั่งตรงนี้มีแบบว่ามากระซิบเหมือน50งวดเมื่อกี้ไหมคะที่มันออก6006
อืม
โอ้
<chuckles>
อันนี้นะเสียตั้งแต่มานั่งแล้วเลยว่า
ค่ะ
เหมือน อาจารย์กับแม่ก็บอกว่าไม่รู้จะให้เลขอะไรนะเพราะปกติเราไม่รู้เลขอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนตั้งแต่มานั่งแล้วก็คุยกันเนาะก็มีลางๆเหมือนท่านบอกว่า3773นี่แหละก็
อ๋
อืม
ไม่รู้นั่นนะ
อ 3773
ค่ะ
จ้ะก็มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ยังไงนะ
อืมแต่ก็ต้องรอทำพิธีอีกทีเนาะอาจารย์แม่
ค่ะ
จ้ะ
เนาะ
นั่นแหละเพราะว่าการอันนี้คือเราเหมือนท่านบอก
อืม
นิมิตเฉยๆเนาะแต่ตั้งแต่นั่งคุยกันแล้วก็บอกว่าจะอาจารย์แม่ไม่รู้เลขแต่นี่ก็เหมือนท่านบอกว่า73
ครับ อ๋อ
ในจิตนั่นนะ
ครับครับผม
73ใช่ไหมคะ
ในจิตอืม
จ้า ตัวเดียว
ครับ ครับ
อย่าลืมขึ้นลงเนาะ
อืมครับ
ไป
<chuckles>
ขึ้นลงกันไว้
73 74
ค่ะ
ด้วยนะครับ
นะจะไป72หรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ
ครับครับ
<laughs> ไม่รู้จะไปตัวไหน
ครับ
แต่ท่านบอกว่า73นั่นแหละ
เพราะว่า
ครับ
งวดก่อนเราก็มาสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนที่จะทำพิธีขออย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ปู่ก็ให้มา50ให้เราไปขึ้นลงเอาเองอย่างนี้นะ
อืม ครับแต่เดิมทีเลขของอาจารย์แม่ที่ได้มาจากปู่เนี่ย ไม่ค่อยเคลื่อน นะครับแต่อาจจะมีอะไรผิดพลาดในงวดที่ผ่านมามาเลยทำให้เลขเคลื่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะปู่ท่านเนี่ยอยากไว้3วันนะครับแต่ปรากฏว่ามีคนนี้มาลาผลไม้กินก่อนอันนี้ก็ไม่โทษคนที่ไม่รู้เนาะอาจารย์แม่เนาะ
ค่ะ อืม
แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราทำ
ค่ะ
อืม
พิธีอะไรเขาก็เข้าใจว่าของบวงสรวงแล้วก็ไหว้ก็เป็นสิริมงคลกินได้
ครับ ครับผม
ค่ะ
นั่นแหละ
เนาะก็คือกลับมานี่กินหมดเป็นถาดแล้ว
อาจารย์สกัดบอกว่าหายไปถาดนึงยกถาดไป
แล้วอาจารย์สงัดก็เข้าโรงพยาบาลด้วยเนาะวันนั้น
อืมครับ เออ
จ้ะ
ก็เลย
อาจารย์
จ้ะ
ครับ
ไม่มีใครอยู่
เป็นว่าไม่มีใครอยู่นะคะ
อืมครับอาจารย์สงัดท่านก็ไปเข้าโรงพยาบาลเนาะอาจารย์ก็ไม่อยู่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เฝ้าตำหนักเลยวันนั้น
ค่ะ
จ้ะ
เห็น
ครับ แล้วทีนี้ก็เลยมาถามอาจารย์แม่แหละครับท่านผู้ชมเนี่ยโทรถามเยอะเหมือนกันบอกว่าจะทำวันไหนอีกใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ จ้าเขาก็รออยู่เขาก็บอกว่ามีแต่คนบอกว่าวุ้ยรอลุ้นเอาใหม่เอาใหม่
ค่ะ
อาจารย์แม่ก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรหรอกเนาะ
<laughs> เอาใหม่
ขอเป็นแนวทางนะคะเนาะ
ครับ เพราะว่ามันแบบด้วยความที่ว่า F
เมื่อเช้าก็ถามลูกศิษย์ไปว่าเอาไม่เข็ดเหรอโอ้ไม่เข็ดว่าเร็วนะเอาใหม่
ครับ อืมครับแสดงว่าท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องแล้วก็แอดมินเนี่ยมีความเสียดายมากเลยแบบเจ็บใจเนาะแบบ
จ้ะ จ้า
มันจะถูกอยู่แล้วเนาะอาจารย์แม่เนาะ
นั่นแหละ
แบบด้วยความที่ว่าเสียดายท่านผู้ชมคิดแอดมินก็เลยคิดว่า FC เนี่ยอยากจะแก้มือนะครับ
นั่นแหละเขาก็รุนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เออมีแต่คนเสียดายงั้นแหละ
ครับเพราะมันใกล้เคียงเลยอะ
ค่ะ
เนาะเกือบถูก3ตัวเลยอะแล้วเลข2ตัวล่างก็เกือบถูกเหมือนกัน
จ้า
ใช่
ครับแต่จริง
เหมือนวันนี้แหละเราสัมภาษณ์คุณแม่อย่างนี้เนาะ
ๆครับ
แล้วคุณแม่ก็เหมือนสื่อกับปู่
ครับ
เราก็ไปขึ้นลงเอาเองนะคะท่านผู้ชม
ครับให้ FC ขึ้นลงเอาเอง
ค่ะ
นะครับผม
จ้า
วันนี้ก็เอา73ไปก่อนนะ
ครับ
จ้า
คะ
นี่มันนั่งเหมือนท่านบอกนี่แหละก็บอกว่าถ้าตัวเองไม่รู้เลขจริงๆไม่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
รู้หรอกเนาะหวยนะมันจะมาอะไรเลขมันจะมาอะไรนะ
ครับ
นี่ก็มีเส้นเหมือนท่านบอกว่า73ก็ลงไปดู
เหมือน อ๋อครับท่านมาสื่อในจิตใช่ไหมครับอาจารย์แม่
อันการได้ยินพวกเนี้ยเหมือนเขาบอกอะ
อ๋อ
เหมือนได้ยินเสียงเลยใช่ไหมคะ
ใช่มันเหมือนเขาบอกเหมือน นิมิตนิมิตให้เรารู้น่ะ แต่ถ้าให้บอกเองอ่ะไม่รู้เลขบอกหรอก
อ๋อ ครับ
จ้ะ
อืมก็คืออาจารย์แม่นี่ไม่ได้มีหน้าที่ไปนั่งบอกต่อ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 อย่างนี้เนาะ
อ๋อจ้ะไม่
อืมครับก็คือจะได้ยินเป็นครั้งคราวเวลาที่ปู่ท่านพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ เว้นแต่ว่าเรามาสัมผัสท่านแค่นั้นแหละถ้าเราอยู่ของเราก็ไม่รู้หรอกเพราะท่านก็ไม่ได้ไปหาเรา
อืม ครับ อ๋อครับ
อย่างกรณีเรามาอย่างเงี้ยเราคุยกันเนาะถ้าท่านให้ท่านก็บอกถ้าท่านไม่ให้เราก็ไม่รู้หรอกว่า ท่านจะให้อะไร
ครับ
อันนี้เราคุยกันก็อาจารย์ก็ยัง
อืม
แต่คำหนึ่งที่อาจารย์แม่บอกว่า ไม่รู้เลขเหมือนกันไม่รู้จะ ไปหาเลขที่ไหนมาให้ลูกศิษย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่มันก็เหมือนมีเข้ามา ในไอ้จิตสัมผัส <laughs> มัน
อื มครับครับมัน
จะบอกให้บอกว่า73อย่างนี้
อ๋อครับ
<laughs>
เหมือนเสียงมันจะเข้ามาเองใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่
อืมครับ
เราขึ้นลงไว้ด้วยไหมพี่นิว
เดี๋ยวให้ FC ขึ้นลงเองเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
กันไว้แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญของท่านผู้ชมเลย
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าจะให้ขึ้นลงมันก็จะดูหลายตัวนะครับแต่ว่าของอาจารย์แม่น่ะถึงจะไปขึ้นลงมันก็ไม่หลายเพราะอาจารย์แม่บอกแค่ตัวเดียว
ใช่ จ้ะ
ค่ะ
ใช่
นะครับเพราะเลขที่ปู่ท่านมามีแค่ตัวเดียวนะครับ
ทำที่ไหนก็มีแต่ตัวเดียวแหละไม่เคยเห็นเข้าทรงได้หลายตัวหรอก
งวด ครับ
ทำที่อื่นก็เหมือนกันมีแต่ตัวเดียวตัวเดียว
ครับ
จ้ะ
แต่แอดมินคิดว่าถ้าว่าไม่มีการผิดพลาดเหมือนในงวดที่ผ่านมาคิดว่าเลขอาจารย์แม่ต้องเข้า3ตัวตรงแน่เลย
ค่ะ
อืมเพราะว่ามันก็
หรือบ่ก็สิไปเคลื่อนหลักร้อยก็ยังดีเนาะเราได้สองตัวก็ยังดีนะคะ
เนี่ย
ครับ อืมก็เลยว่าอยากถามเกี่ยวกับอาจารย์แม่ว่าถ้าจะเป็นทำพิธีในรอบนี้เราสมควรทำแบบไหนดีครับอาจารย์แม่
ก็ทำธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่าพวกองค์เทพพวกท่าน องค์พ่ออย่างเงี้ยเขาไม่กินเป็ดไก่ไม่กินข้าวอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะเป็นไหว้พวกบายสีผลไม้
อ๋อ ครับ
ปกติก็ไหว้
ครับ
เพราะเราไม่เหมือนที่เราไปเส้นจอมปลวกไม่เหมือนการไปทำพิธี เอาจอมปลวกหรือว่าพวกนางพญาผึ้งโตอะไรเงี้ยมันทำมันของอย่างนั้นต้องมีของเส้น
ครับ
ที่เป็นพวกอาหารคาว
อืมครับ
เน้นพวกเหล้ายาสูบยาอะไรหมากพลูนะแต่ของปู่
ค่ะ
เราจะเน้นกันไหว้ของสด
ค่ะ
เป็นบายสีสดขันห้าสด ผลไม้อะไรเงี้ยนะแค่นั้นแหละ
ครับก็คือปู่จะเน้นเป็นผลไม้กับบายศรีใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะไหว้ไข่ธรรมดาเลยแหละ มันสำคัญในตอนที่เราสวดแค่นั้นแหละ
โอ
ค่ะต้องมี
้
สวดจนกว่าแกจะลงนะ
สมาธิใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> จนกว่าท่านจะมานะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่มาไม่ลงเราก็ต้องสวดอัญเชิญท่านอย่างนั้นแหละ
อ๋อครับ
แล้วมันก็สำคัญก็คือสมาธิจะท่านจะลงดีหรือลงไม่ดีมันอยู่ที่สมาธิด้วย
อืมครับ ก็คือในรอบที่ผ่านมาที่ทำพิธีกันไปรู้สึกคนจะมาเยอะเนาะอาจารย์แม่เนาะ
จ้า
ครับแล้วก็มีเด็กแล้วก็มีเสียงดังพอสมควรนะครับก็คือครั้งนี้อาจารย์แม่จะทำถ้าจะทำ
จ้า
ของงวดนี้จะทำเป็นวันไหนครับอาจารย์แม่
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์มาทำคนเดียว
อืมครับอ๋อตั้งใจจะทำเงียบๆใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่อาจารย์ว่าจะทำเงียบๆเลยว่าจะลองดู
อื ม โอ
ค่ะ
้ครับครับผม
ว่าถ้าการทำเงียบๆแล้วสมาธิมันจะได้มันจะสัมผัสดีกว่าไหม
ครับ อืมก็คือ
วันนั้นเสียงค่อนข้างดังก็เลยอืม
เออเสียงดังคนเยอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาเงียบๆเนาะ
ก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้กำหนดวันหรอกเดี๋ยว
ครับ
นัดกันคุยกันกับอาจารย์สงัดก่อน
ครับผมก็คือตั้งใจจะทำเงียบๆทำพิธีเงียบๆเนาะเพื่อจะ
ค่ะ
ก็เลือกวันหน่อยแหละ
ว่าจะให้ ครับ
ค่ะ
ต้องดูวันหน่อยแหละ
ครับ
หรือไม่ก็อาจจะใกล้วันก่อนวันเลขออกหลายวันอยู่ใช่ไหมคะ
อืมครับ
ต้องดูฤกษ์ก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมก็อยู่ที่ว่าอาจารย์แม่จะมาทำกลางดึกหรือว่าตอนกลางวันอย่างนี้เนาะนะครับแต่
แล้วแต่ จ้ะ
ค่ะ
ว่าก็คือตั้งใจจะมาทำแบบเงียบๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืมครับจะได้มีสมาธิในการทำพิธีด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะว่ารอบก่อนรู้สึกว่าจะเสียงดังเพราะมีเด็กมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ
อืม
ว่าคราวนี้ว่าจะมาทำตอนกลางคืนแหละ
อืม โอ้ครับ
จะไม่ทำกลางวันว่าจะมาตอนค่ำ
ครับ เนาะก็ตามนี้เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก็รอดูรอตามแนวทางของอาจารย์แม่นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะดูดวงแล้วก็อยากดูประมาณว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหนดวงตกตรงไหนทำไมซื้อเลขไม่ถูกอะไรนี้ก็
ค่ะ
เดี๋ยวโทรติดต่อทางเบอร์โทรของอาจารย์แม่เนาะนะครับก็มีหลายเคสเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์แม่ที่ว่าโทรมาเกี่ยวกับเรื่องมีปัญหาแล้วอาจารย์แม่ให้ไปแก้อย่างเงี้ยครับ
จ้ะ จ้ะส่วนมากที่ตั้งแต่ออกช่องเนาะ ส่วนมากมีแต่ปัญหาแบบ เจ็บไข้ได้ป่วย หาโรคไม่เจอแล้วก็บ้านช่องเนาะครอบครัวเพราะอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์แม่จะไม่ดูเรื่องผัวเมียเนาะ
ครับ ครับ
จะไม่ แต่ถ้าเรื่อง ที่ทางที่อยู่อาศัยอะไรอย่างงี้จะดูให้คนเจ็บคนป่วยอะไรอย่างงี้
อ๋อ ครับ
ที่ลูกศิษย์ที่โทรมาก็จะมีแต่แบบนี้ มีแต่ปัญหาสุขภาพเข้ามาเยอะ
อ๋อครับ ครับ ครับผม
แต่ส่วนมากก็จะให้เขาไปแก้เอง
ครับ
ในที่เขาแก้เองได้ก็ให้เขาแก้อัน
ครับ
บางคนก็คนติดบนไว้ก็เป็นเหตุเหมือนกันนะที่อาจารย์ดูมานี่หลายคน
ครับ
มันจะเกี่ยวกับอุปสรรคเกี่ยวกับการ ทำมาหากินการงานอะไรบางคนคิดว่าโอ้บนแล้วบนเลยมันไม่เป็นแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกมันเป็นหมดแหละเพราะว่าออกจากปากเราแล้วเนาะ
อ๋อ ครับ
วันนี้ก็
อืม
หลายอย่าง
ครับครับผมหลายอย่างก็อยู่ที่ประเด็นแล้วก็ปัจจัยที่เราเป็นด้วยว่าเราเกิดเหตุมาจากอันไหนอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ ลูกศิษย์บางคนก็บอกว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ต้องการรู้อาจจะรู้ได้ไง อาจารย์แม่ยังไม่ทันได้ดูเลยแต่ลูกศิษย์บอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่รู้ว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แต่รักษาไม่หาย
อื
นะ
มครับผม
มันก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นโรคทางหมอหรือเป็นโรคอะไรเข้าไปโดนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมก็คือว่ามีหลายคนเลยใช่ไหมครับลูกศิษย์ของอาจารย์แม่ที่มาทำมาแก้กรรมมาทำพิธีอะไรงี้กับอาจารย์แม่แล้วก็กลับไปก็มีโชคมีลาภอย่างงี้เนาะ
จ้ะ จ้ะเขาก็มี จ้าบางคนก็หน้าที่การงานเขาดีขึ้น
ครับ
บางคนก็ได้รับข่าวดี
อืม
เรื่องกิจการอะไรของเขานะธุรกิจอะไรของเขานะ
อ๋อครับ
แต่ส่วนมากก็ให้แต่เขาแก้เองแหละแค่ดูให้เขาว่าเขาขัดอะไรแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ ก็ดูว่าขัดตรงไหนเราก็มีหน้าที่บอกเขาอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ค่ะ ใช่ ส่วนมากก็ลูกศิษย์เขาทำเอง
ครับ
เพราะว่ามีแต่ระยะทางไกลเนาะ
อืมครับ เนาะโอเคยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์แม่ด้วยนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะครับขอบคุณ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับสา
สาธุสาธุ
ะ
ธุครับ
สาธุจ้า เป็น
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของ
ตั้งแต่โควิดเสร็จ
อาจารย์แม่นะคะ
เจอแพ้อากาศไม่ได้
73 ไปขึ้นลงเอาเองนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วแต่ดวงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
มัน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะจะมาตามวันทำพิธีด้วยนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โรคมัน นี่มันอยู่